สนับสนุนโดยทรัพย์มงคลจำหน่ายผลิตภัณฑ์พลาสติก ร้านตาแจ้ 20 คำวีการเกษตร ปอปีชาฟาร์ม
สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่วงที่ 3 นะครับ ตอนนี้เรา ทำมาเป็นช่วงของส่องกล้องมองเกมประมาณนั้นนะฮะก็เป็นการวิเคราะห์เจาะลึก การ นัดที่เราจะเจอกันต่อไปนัดนี้นะครับ ซึ่งวันเสาร์นี้เราเปิดราชบุรีเปิดบ้าน พบกับชัยนาท FC นะครับ ทีมเรียกได้ว่า ก็อยู่ไทยลีกมาปี 2 ปีแล้วนะ ไม่ธรรมดานะทีมนี้ ก็ ฟิชโชนะครับ จะเป็นคนที่คอย นำข้อมูลมาวิเคราะห์ เจาะลึกกันนะครับ
สวัสดีครับชาวดราก้อนพบกับผมพี่โชอีกแล้วนะครับ เรามา ดูสถิติกันครับ พบกับ ผลงานนี่พี่ต้นทราบไหมเรากับชัยนาทเนี่ยเหมือนจะคล้ายๆเป็นพันธมิตรกันนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราราชบุรีกับชัยนาทเนี่ย คือเจอกันมาบ่อยมากนะ
อ่า
ทั้งในบอลที่อุ่นเครื่องนะครับเราก็เชิญชัยนาทบอมาอุ่นลงทีมกับเราบ่อย แล้วก็บอลก่อนฤดูกาลเราก็เคยเจอนะ ที่ว่าไปเจอที่ แมตช์ของ แบงคอกนะครับ เมื่อปีก่อนนู้นนะครับ ตอนนั้นเรายังอยู่ดิวิชั่นหนึ่ง
อ่าใช่ ใช่
นะฮะ
จะมีผลงานที่เคยพบกันมาเอาแบบเป็นทางการนะครับมันจะมีนัดหนึ่งโตโยต้าลีกคัพปีที่แล้ว
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
เราเปิดบ้านพบกับชัยนาทซึ่งเราสามารถเอาชนะชัยนาทไปได้4-3นี่คือสถิติที่เคยพบกันมานะครับ
ครับผม
มาพูดถึงเรื่องความพร้อมกันหน่อยดีกว่า
ครับผม
ราชบุรีพบกับชัยนาทมาดูความพร้อมของชัยนาทนกใหญ่พิฆาตของโค้ชง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านพ่ายกับชลบุรีไป1-2นะครับในเกมนี้จะไม่มีกฤษกรเกิดผลผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่บาดเจ็บ โหนกแก้ม น่าจะมีปัญหาซึ่งไปปะทะกับเตียโก้คุนย่าของชลบุรีใช่
อ๋อใช่ใช่นั้นผมดูอยู่นะ
อ่า
ก็คือเดียโก้คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยกระโดดมงแต่ว่า
อ่า
ผู้รักษาประตูของชัยนาทเนี่ย
อ่า
ก็กระโดดรับอะคือไม่ได้ตั้งใจหรอกเพียงแต่ว่า
ใช่
หัวของคุณย่าเนี่ยไปโขกโหนกแก้ม นะโอ้โหตอนออกมาจากสนามนี่
ใช่
ตานี่ปูดขึ้นมาเลยนะบวมเลย
บวมเป่งครับ เพิ่งผลเอ็กซเรย์นะครับ ไม่โชคดีหน่อยที่ไม่ต้องผ่าตัด
อ๋อครับ
แต่อาจต้องพักสักประมาณเป็นเดือนนะผมว่า
เหรอ
ใช่ครับ
ต้องไม่ต้องถึงขั้นไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีอะไรอย่างนั้นไม่ต้อง
อ๋อไม่ถึงครับไม่เป็นไร
อ๋อไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ
นอกจากนั้นชัยนาทก็ยังมีผู้เล่นที่บาดเจ็บอยู่แล้วอย่างภูวดลสุวรรณชาตินะครับดาวซันโวของเขาปีที่แล้ว แล้วยังมียุทธจักรก้อนจันทร์มิดฟิลด์ตัวรับ
อืม ครับผม
ใช่ซึ่งยังบาดเจ็บอยู่นี่คือหมายเป็นพวกบาดเจ็บเรื้อรังมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้ว
อ๋อ ครับผม
นะครับ และขอเพิ่มเติมนิดนึงครับสำหรับ ผู้ที่ติดตามนัดที่แล้วระหว่างชัยนาทชลบุรีสมมติใครได้ดูครับจะเห็นได้ว่าชัยนาทมีใบแดงไป1ใบก็คือธนงศักดิ์พรหมด่าน
อืม
แต่ว่า ผมจะบอกก็คือ
ศูนย์หน้านะศูนย์หน้าใช่ไหม
เป็นศูนย์หน้า เขายังสามารถลงนัดเจอเราได้
อ้าวเพราะว่าอะไรครับ
เพราะ เป็นกรณี2ใบเหลือง ซึ่งผมจะอธิบาย ของกฎของ TPL ก็คือ โดนใบเหลือง4ใบ ถึงจะโดนแบน1นัด และมีกรณีคือโดนใบแดงเป็นใบแดงโดยตรงอย่างที่จางชิยอกของเราเคยโดนอันนั้นจะถูกแบน1นัด
อืม โดน
แต่ใบเหลืองเนี่ยต้องโดน4ใบ ซึ่งกรณีเหลืองแดงจะนับเป็นใบเหลือง2ใบ ไม่ใช่ใบแดง1ใบ
อ๋อ
ทำให้
อ๋อครับ
นัดนี้ยังสามารถลงได้
อ๋อก็ยังถือว่าถึงจะถูกไล่ออกแต่ว่าก็แค่นับแค่ว่าเป็นเหลืองสองใบ
ใช่ ใช่
อ๋อ
ต้องโดนเหลืองอีก2ใบ ถึงจะแบน
ถึงจะแบน บางคนจะคิดว่าเฮ้ยโดนใบแดงนัดที่แล้วทำไมลงได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ก็ยังลงได้อยู่
เรามาดู
ศูนย์หน้าเขา
ใช่ เรามาดูความพร้อมของราชบุรีเรามั่งดีกว่า
อ่าครับผม
ราชบุรีนัดที่แล้วแหมค่อนข้างเจ็บใจนิดๆที่บุกไปพ่าย BG มา
ผมว่ามากเลยแหละ <laughs> เจ็บใจมากนะครับ
ครับในนัดนี้เราจะยังไม่มีเอกภูมิโมทารุ่งโรจน์กับพรชัยอาจินดาซึ่ง
โอ้นี่เจ็บยาวนะ
ผ่าตัดทั้งคู่เจ็บยาวนะครับ นอกจากนั้นยังมีบาดเจ็บแบบหน้าเดิมๆอย่างเวลลิงตัน
อ๋อยังเจ็บอยู่
ยังบาดเจ็บอยู่แล้วก็ยังมีซามาดูโอคาชา ซึ่ง
อันนี้ยังไม่ได้ลงเลยนะ
อันนี้ ยังไม่ได้ลงครับ ซึ่งค่อนข้างยาวกัน แต่ว่านอกนั้นก็พร้อม ดังมีลุ้นเช็คฟิต1คนก็คือ ศิลาศรีกำปังแบ็คขวาของเราซึ่งนัดที่แล้วไม่ได้ลง
อ๋อ ใช่ครับก็นี่ก็ยังเจ็บอยู่
ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่
เห็นได้ว่า ข้อเท้า
ใช่
นี่ไม่ค่อยดีนะฮะยังมีอาการบาดเจ็บ ก็รอดูอาจจะได้ลงก็ได้นะยังไม่แน่
ใช่ แล้วก็ยังมีประเด็นหนึ่งที่เราอาจจะต้องอันนี้อาจต้องระวังก็คือมีผู้เล่นของเราถึง4คนก็คือ ศิลาศรีกำปังอาจจะไม่ได้ลงไม่เป็นไรนฤพลอารมณ์สวะอองรีโจเอลและก็แขกรับเชิญของเราในวันนี้กัปตันเก่งประหยัดปัญญาโดนใบเหลืองไปแล้วทุกคน4คนนี้โดนไปแล้ว3ใบซึ่งหมายความว่าหาก1ใน4คนนี้โดนใบเหลืองอีก1ใบ
ครับ โอ้โห
จะถูกพักการแข่งขันในนัดหน้าทันที
ครับผมกี่นัดครับประมาณ
นัดพัก1นัดครับ
พักหนึ่งนัด
ถ้าใบเหลือง4ใบพัก1นัด
นัดหน้านี่เรา
ใช่ ไปเล่นในบ้านพบกับสงขลาซึ่งตามตารางจริงๆเนี่ยเราพบศรีสะเกษไปเยือน
ใช่แต่ว่าพัก
แต่ทีนี้ก็
สเกตก็แคนเซิลไป
มีปัญหาก็แคนเซิลไปเราจะเปิดบ้านในเกมกลางสัปดาห์พบกับสงขลายูไนเต็ด
วันพุธที่
ใช่ สนามบ้านเรา
บ้านเรานะ
ใช่ มาดูอันดับตารางคะแนนดีกว่าชัยนาท อันดับ9ชัยนาทนะครับอันดับ9แข่ง10นัดแต่พี่ต้นเชื่อไหมชนะ2แพ้2อีก6เสมอ
เออคือเสมอเยอะ
คือเสมอเยอะมากครับ ได้6ประตูเสียไป5ประตูมี12แต้มในตอนนี้อันดับ9นะครับส่วนราชบุรีเราอันดับ11ชนะ 2เสมอ2แพ้เสมอ4แพ้2ขออภัยนะครับได้6ประตูเสีย9ประตูมี10คะแนน
อ๋อ นะเราก็ถือว่า
ใช่
อันดับเนี่ยยังไม่หนีกันมาก
ไกล ยังไม่หนีอีก ก็คือ
คือถ้าวันนี้เรา
เราชนะนี่เราแซงชัยนาทนะครับ
ชนะนี่ แซงนะอ่ะ
ใช่ ก็ มา วิเคราะห์ ผู้เล่นตัวจริงดีกว่าของชัยนาทน่าจะเป็นเหมือนนัดที่แล้วแต่เปลี่ยนผู้รักษาประตูเฉยๆเป็นเฉลิมเกียรติสมบัติปั้นกองหลังจากขวาไปซ้ายนะครับนพพลปีตาฝ่ายโจตาคินวาเลรี่เฮียกแล้วก็ธนงศักดิ์ประจักษ์ตากองกลางรัชพลนาวันโนณรงค์ชัยวชิรบาล
อ่า นะตัวเด็ดเขา
สุมัญญาปุริสายและไมเคิลเบิร์นคู่กองหน้าสมเจตสัตบุตรกับธนงศักดิ์พรมดาน
นะ อ๋อสมเจตมาด้วย
ใช่ มาดูของทางราชบุรีมั่ง
นะ
ผู้รักษาประตูเขาน่าจะเป็นคนเดิมชยุทธนาคชำนาญ
ชยุทธครับ
แบ็กซ้ายเอกลักษณ์ทองกฤษแบ็กขวานี่ถ้าเกิดพี่ออสศิลาศรีกำปังลงไม่ได้ก็จะเป็นจางจีวอกลงแทน
นะ นัดที่แล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคนะมาเล่นจากซ้ายไปขวานะครับ
ใช่ ก็ทำงานได้ดีค่อนข้างโอเคใช่ คู่เซนเตอร์ครับคู่เดิมองรีโจเอลกับประหยัดบุญญากองกลางรัตนเพชรอาภรณ์ครับพงศกรจันหอมนฤพลอารมณ์สวะฟาริดมาโซ คู่กองหน้าดักการ์ดคาร์โซกับโชยุนซูอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นการคาดเดาของตัวผมเอง
นะ
ใช่และยังอาจจะไม่แน่
เรา ยังไม่แน่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับใจโค้ชเจี๊ยบแหละนะว่าจะเลือกผู้เล่นคนไหนลงจะใช้แผนอะไรรับมือชัยนาทนะเราก็เป็นการวิเคราะห์กันคร่าวๆนะครับ
ใช่ ใช่อ่า อ่า ใช่ ซึ่งผมว่านับสถิติโดยรวมนะเราเป็นต่อชัยนาทนะถือว่านะ
นะเพราะว่าเจอกันทีไรนะเราก็ถือว่า
<laughs> เรา
ทำผลงานได้ดีกว่าเขานิดนึงอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเจอกันในทั้งบอลอุ่นเครื่องหรือว่าบอลถ้วยนะปีที่แล้วก็โตโยต้าเราก็ชนะไปที่มาแข่งที่บ้านเราโอ้นั้นกดดันมากนะครับเรียกได้ว่าเป็นเกมที่อึดอัดทีเดียวเพราะสไตล์ชัยนาทเนี่ยเป็นบอลที่แบบว่า
ใช่ ดุดัน
ดุดันอ่ะบู๊อ่ะนะ
ใช่บู อ่า
โอ้โหเข้านี่แบบว่าถึงลูกถึงคนแหละเราก็นะกลัวนักเตะเราเจ็บเหมือนกัน นั้นแฟนคลับนี่ก็ต้องทำใจร่มๆหน่อย
ไปดู อ่า ทำใจนิดนิดหน่อยใช่
นะว่าเขาเข้าบอลหนักบางทีเราเอาอารมณ์ไปใส่เฮ้ยทำไมมัน
อ่า
เตะแรงงี้วะอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปใส่อารมณ์ร่วมไปด้วยเนี่ยบางทีเดี๋ยวนะเราก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับเพราะสไตล์เขาเป็นแบบนั้นนะครับบอลเขานะครับ
ใช่ ใช่ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงผลงานในบ้านของราชบุรีชนะ1เสมอ2แพ้2อันนี้ในบ้านนะครับได้3 ประตูเสีย5ของชัยนาท
ครับ
นอกบ้านเขายังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยแต่เสมอไปถึง4
นะ นะ คือเขาก็เก็บได้นอกบ้านแต้มนอกบ้านได้เรื่อยๆ
แล้วก็ ใช่
แต่ว่าเราที่แพ้เราที่เราแพ้ในบ้านนี่เราแพ้ทีมใหญ่นะ
ใช่เป็นทีมใหญ่ทั้ง2ทีมเลย
ทีม เทโรกับ
BC เทโรกับเมืองทองยูไนเต็ด
นะแต่ว่าทีมที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกันเนี่ยเราก็ยังไม่แพ้
อ่า เราสามารถใช่เราสามารถเก็บใช้ได้
นะ
ซึ่งชัยนาทผลงานนอกบ้านยิงได้ประตูเดียวซึ่งก็หมายความว่าจะมีนัดหนึ่งที่เขาแพ้บุรีรัมย์ 1-0 แต่ไปเยือนนะครับ
ครับ
แล้วก็เสมอโอสถสภา 1-1 แสดงว่า3นัดมี3นัดที่เขาเสมอ 0-0
อืม
ใช่
ประตูนอกบ้านนี่ยิงได้น้อยมาก
ยิงได้น้อยใช่
ผลิตสกอร์ได้น้อยนะ
ซึ่งเกมรับเขาก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับ
ใช่เขาก็เสียประตูน้อยเหมือนกัน
อาจจะ คล้ายๆสไตล์เราก็คือ หลังแข็งแกร่งแต่กองหน้าอาจจะยังจบสกอร์ไม่ได้
อืม
เป็นสไตล์คล้ายๆเรา
<laughs> คล้ายๆเราตอนนี้
ใช่คล้ายๆเราซึ่งทีมคล้ายกันมาเจอกัน
นะ นะก็ลุ้นหน่อย
ผมว่าไฟแลบนัดนี้
นะครับ
สั่งเขาก็อาจจะรัดกุมนิดนึงอาจจะอยากได้แต้ม
ครับผม
สำหรับเราก็ผมว่ายังไง
ไป ต้องหวัง3แต้มอยู่แล้วแหละ
ฝังอยู่แล้วในบ้าน
นะ
เป็นในบ้านเจอทีมระดับเดียวกันประมาณนี้ใช่
เอาใจแฟนบอล ครับผมก็คาดว่าจะเป็นเกมที่ดุดันเกมหนึ่งเลยทีเดียวเพราะว่า
ใช่สนุกอีกเกมหนึ่ง
เขาก็สไตล์แบบว่าลูกบู๊อะนะ
ใช่
เราก็สไตล์คลาสสิกนิดนึงนะ
อ่า
ดูว่า จะยังไงผลออกมายังไงแต่ยังไงเราก็ต้อง มาร่วมกันเชียร์แหละนะครับ
ใช่
นัดวันเสาร์นี้นะครับ
ครับ
เจอกับชัยนาท FC เวลาแข่งก็
ครับ
6 โมงเหมือนเดิม
6 โมงเหมือนเดิมนะครับ
นะครับค่าตั๋ว100 บาท
100 บาท
ครับผม
ใช่
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยว
เราพักกันสักครู่ ช่วงหน้า
จะบอกว่า คราวหน้าเราก็จะมาวิเคราะห์เกมแบบนี้อีกนะฟิชโชจะทำนำข้อมูลมาเสนอ
ใช่ ครับ
ช่วงหน้าเราแขกรับเชิญเรามาแล้วนะครับก็บอกไว้เลยว่าเป็นกัปตัน
ใช่ ทีม
คนเก่งของเรานะครับ
ใช่
ประหยัดบุญญานะครับแล้วก็ได้ตัดสิน
จัดบุญญา
SMS ที่ส่งมาแล้ว นะครับ
อ่า
3รายการ นะ3รางวัลก็เป็นเสื้อที่เป็นรูปของประหยัดนี่แหละนะครับเป็นเสื้อยืดนะครับเดี๋ยวจะ
ใช่ครับ
พบกันช่วงหน้านะครับ
ช่วงหน้านะครับครับ
สนับสนุนโดยทรัพย์มงคลจำหน่ายผลิตภัณฑ์พลาสติก ร้านตาแจ้20 ทำวีการเกษตร ปอปีชาฟาร์ม
สวัสดีครับกลับมาพบกับช่วงที่3นะครับตอนนี้เรา ทำมาเป็นช่วงของส่องกล้องมองเกมประมาณนั้นนะฮะก็เป็นการวิเคราะห์เจาะลึก การ นัดที่เราจะเจอกันต่อไปนัดนี้นะครับซึ่งวันเสาร์นี้เราเปิดราชบุรีเปิดบ้านพบกับชัยนาท FC นะครับ ทีมเรียกได้ว่า ก็อยู่ไทยลีกมาปี2ปีแล้วนะไม่ธรรมดานะทีมนี้ ก็ ฟิชโชนะครับจะเป็นคนที่คอย นำข้อมูลมาวิเคราะห์ เจาะลึกกันนะครับ
สวัสดีครับชาวดราก้อนพบกับผมพี่โชคอีกแล้วนะครับ เรามา ดูสถิตินะครับ พบกับ ผลงานนี่พี่ต้นทราบไหมเรากับชัยนาทเนี่ยเหมือนจะคล้ายๆเป็นพันธมิตรกันนะ
ใช่เพราะว่าเราราชบุรีกับชัยนาทเนี่ย คือเจอกันมาบ่อยมากนะ
อ่า
ทั้งในบอลที่อุ่นเครื่องนะครับเราก็เชิญชัยนาทบอมาอุ่นลงทีมกับเราบ่อยแล้วก็บอลก่อนฤดูกาลเราก็เคยเจอนะที่ว่าไปเจอที่ แมตช์ของ แบงคอกนะครับเมื่อปีก่อนนู้นนะครับตอนนั้นเรายังอยู่ดิวิชั่น 1นะฮะ
ใช่ ใช่ มีผลงานที่เคยพบกันมาเอาไปเป็นทางการนะครับมันจะมีนัดหนึ่งโตโยต้าลีกคัพปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
เราเปิดบ้านพบกับชัยนาทซึ่งเราสามารถเอาชนะชัยนาทไปได้4-3นี่คือสถิติที่เคยพบกันมานะครับ
ครับผม
มาพูดถึงเรื่องความพร้อมกันหน่อยดีกว่า
ครับผม
ราชบุรีพบกับชัยนาทมาดูความพร้อมของชัยนาทนกใหญ่พิฆาตของโค้ชง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านพ่ายกับชลบุรีไป1-2นะครับในเกมนี้จะไม่มีกฤษกรเกิดผลผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่บาดเจ็บ โหนกแก้ม น่าจะมีปัญหาซึ่งไปปะทะกับเตียโก้คุนย่าของชลบุรีใช่
อ๋อใช่นั้นผมดูอยู่นะ
อ่า
ก็คือเดียโก้คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยกระโดดมงแต่ว่า
อ่า
ผู้รักษาประตูของชัยนาทเนี่ย
อ่า
ก็กระโดดรับอะคือไม่ได้ตั้งใจหรอกเพียงแต่ว่า
ใช่
หัวของคุณย่าเนี่ยไปโขกโหนกแก้ม นะโอ้โหตอนออกมาจากสนามนี่
ใช่
ตานี่ปูดขึ้นมาเลยนะบวมเลย
บวมเป่งครับ เพิ่งผลเอ็กซเรย์นะครับ ไม่โชคดีหน่อยที่ไม่ต้องผ่าตัด
อ๋อครับ
แต่อาจต้องพักสักประมาณเป็นเดือนนะผมว่า
เหรอ
ใช่ครับ
ต้องไม่ต้องถึงขั้นไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีอะไรอย่างนั้นไม่ต้อง
อ๋อไม่ถึงครับไม่เป็นไร <laughs> นอกจากนั้นชัยนาทก็ยังมีผู้เล่นที่บาดเจ็บอยู่แล้วอย่างภูวดลสุวรรณชาตินะครับดาวซันโวของเขาปีที่แล้ว
อ๋อไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ
แล้วยังมียุทธจักรก้อนจันทร์มิดฟิลด์ตัวรับ
อืม ครับผม
ใช่ซึ่งยังบาดเจ็บอยู่นี่คือหมายเป็นพวกบาดเจ็บเรื้อรังมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้ว
อ๋อ ครับผม
นะครับ และขอเพิ่มเติมนิดนึงครับสำหรับ ผู้ที่ติดตามนัดที่แล้วระหว่างชัยนาทชลบุรีสมมติใครได้ดูครับจะเห็นได้ว่าชัยนาทมีใบแดงไป1ใบก็คือธนงศักดิ์พรหมด่าน
อืม
แต่ว่า ผมจะบอกก็คือ
ศูนย์หน้านะศูนย์หน้าใช่ไหม
เป็นศูนย์หน้า เขายังสามารถลงนัดเจอเราได้
อ้าวเพราะว่าอะไรครับ
เพราะเป็นกรณี2ใบเหลืองซึ่งผมจะอธิบาย ของกฎของ TPL ก็คือ โดนใบเหลือง4ใบ ถึงจะโดนแบน1นัดและมีกรณีคือโดนใบแดงเป็นใบแดงโดยตรงอย่างที่จางชิยอกของเราเคยโดนอันนั้นจะถูกแบน1นัดแต่ใบเหลืองเนี่ยต้องโดน4ใบ
อืม โดน
ซึ่งกรณีเหลืองแดงจะนับเป็นใบเหลือง2ใบไม่ใช่ใบแดง1ใบ
อ๋อ
ทำให้
อ๋อครับ
นัดนี้ยังสามารถลงได้
อ๋อก็ยังถือว่าถึงจะถูกไล่ออกแต่ว่าก็แค่นับแค่ว่าเป็นเหลืองสองใบ
ใช่ ใช่
อ๋อ
ต้องโดนเหลืองอีก2ใบถึงจะแบน
ถึงจะแบน บางคนจะคิดว่าเฮ้ยโดนใบแดงนัดที่แล้วทำไมลงได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ก็ยังลงได้อยู่
เรามาดู
ศูนย์หน้าเขา
ใช่เรามาดูความพร้อมของราชบุรีเรามั่งดีกว่า
อ่าครับผม
ราชบุรีนัดที่แล้วแหมค่อนข้างเจ็บใจนิดๆที่บุกไปพ่าย BG มา
ผมว่ามากเลยแหละ <laughs> เจ็บใจมากนะครับ
ครับในนัดนี้เราจะยังไม่มีเอกภูมิโมทารุ่งโรจน์กับพรชัยอาจินดาซึ่ง
โอ้นี่เจ็บยาวนะ
ผ่าตัดทั้งคู่เจ็บยาวนะครับนอกจากนั้นยังมีบาดเจ็บแบบหน้าเดิมๆอย่างเวลลิงตัน ยังบาดเจ็บอยู่แล้วก็ยังมีซามาดูโอคาชา
อ๋อก็ยังเจ็บอยู่
ซึ่ง
อันนี้ยังไม่ได้ลงเลยนะ
อันนี้ ยังไม่ได้ลงครับ ซึ่งค่อนข้างยาวกัน แต่ว่านอกนั้นก็พร้อมดังมีลุ้นเช็คฟิต1คนก็คือ ศิลาศรีกำปังแบ็คขวาของเราซึ่งนัดที่แล้วไม่ได้ลง
อ๋อ ใช่ครับก็นี่ก็ยังเจ็บอยู่
ยัง ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่
เห็นได้ว่า ข้อเท้านี่ไม่ค่อยดีนะฮะยังมีอาการบาดเจ็บ
ใช่
ก็รอดูอาจจะได้ลงก็ได้นะยังไม่แน่
ใช่ แล้วก็ยังมีประเด็นหนึ่งที่เราอาจจะต้องอันนี้อาจต้องระวังก็คือมีผู้เล่นของเราถึง4คนก็คือ ศิลาศรีกำปังอาจจะไม่ได้ลงไม่เป็นไรนฤพลอารมณ์สวะอองรีโจเอลและก็แขกรับเชิญของเราในวันนี้กัปตันเก่งประหยัดบุญญาโดนใบเหลืองไปแล้วทุกคน4คนนี้โดนไปแล้ว3ใบซึ่งหมายความว่าหาก1ใน4คนนี้โดนใบเหลืองอีก1ใบ
ครับ โอ้โห
จะถูกพักการแข่งขันในนัดหน้าทันที
ครับผมกี่นัดครับ
นัดพัก1นัดครับ
ประมาณ พักหนึ่งนัด
ถ้าใบเหลือง4ใบพัก1นัด
นัดหน้านี่เรา
ใช่ ไปเล่นในบ้านพบกับสงขลาซึ่งตามตารางจริงๆเนี่ยเราพบศรีสะเกษไปเยือน
ใช่แต่ว่าพัก
แต่ทีนี้ก็
สเกตก็แคนเซิลไป
มีปัญหาก็แคนเซิลไปเราจะเปิดบ้านในเกมกลางสัปดาห์พบกับสงขลายูไนเต็ด
วันพุธที่
ใช่ สนามบ้านเรา
บ้านเรานะ
ใช่ มาดูอันดับตารางคะแนนดีกว่าชัยนาท อันดับ9ชัยนาทนะครับอันดับ9แข่ง10นัดแต่พี่ต้นเชื่อไหมชนะ2แพ้2อีก6เสมอ
เออคือเสมอเยอะ
คือเสมอเยอะมากครับ ได้6ประตูเสียไป5ประตูมี12แต้มในตอนนี้อันดับ9นะครับส่วนราชบุรีเราอันดับ11ชนะ 2เสมอ2แพ้เสมอ4แพ้2ขออภัยนะครับได้6ประตูเสีย9ประตูมี10คะแนน
อ๋อ นะเราก็ถือว่า
ใช่
อันดับเนี่ยยังไม่หนีกันมาก
ไกล ยังไม่หนีอีก ก็คือ
คือถ้าวันนี้เรา
เราชนะนี่เราแซงชัยนาทนะครับ
ชนะนี่ แซงนะอ่ะ
ใช่ ก็ มา วิเคราะห์ ผู้เล่นตัวจริงดีกว่าของชัยนาทน่าจะเป็นเหมือนนัดที่แล้วแต่เปลี่ยนผู้รักษาประตูเฉยๆเป็นเฉลิมเกียรติสมบัติปั้นกองหลังจากขวาไปซ้ายนะครับนพพลปีตาฝ่ายโจตาคินวาเลรี่เฮียกแล้วก็ธนงศักดิ์ประจักษ์ตากองกลางรัชพลนาวันโนณรงค์ชัยวชิรบาล
อ่า นะตัวเด็ดเขา
สุมัญญาปุริสายและไมเคิลเบิร์นคู่กองหน้าสมเจตสัตบุตรกับธนงศักดิ์พรมดาน
นะ อ๋อสมเจตมาด้วย
ใช่ มาดูของทางราชบุรีมั่ง
นะ
ผู้รักษาประตูเขาน่าจะเป็นคนเดิมชยุทธนาคชำนาญ
ชยุทธครับ
แบ็คซ้ายเอกลักษณ์ทองกฤษแบ็คขวานี่ถ้าเกิดพี่ออสศิลาศรีกำปังลงไม่ได้ก็จะเป็นจางจีวอกลงแทนใช่
นะ นัดที่แล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคนะมาเล่นจากซ้ายไปขวานะครับ
ก็ทำงานได้ดีค่อนข้างโอเคใช่ คู่เซนเตอร์ครับคู่เดิมองรีโจเอลกับประหยัดบุญญากองกลางรัตนเพชรอาภรณ์ครับพงศกรจันหอมนฤพลอารมณ์สวะฟาริดมาโซคู่กองหน้าดักการ์ดคาราโซกับโชยินซูอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นการคาดเดาของตัวผมเอง
นะ
ใช่และยังอาจจะไม่แน่
เรา ยังไม่แน่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับใจโค้ชเจี๊ยบแหละนะว่าจะเลือกผู้เล่นคนไหนลงจะใช้แผนอะไรรับมือชัยนาทนะเราก็เป็นการวิเคราะห์กัน
ใช่ ใช่ ใช่
คร่าวๆนะครับ
ซึ่งผมว่านับสถิติโดยรวมนะเราเป็นต่อชัยนาทนะถือว่านะ
นะเพราะว่าเจอกันทีไรนะเราก็ถือว่า
<laughs> เรา
ทำผลงานได้ดีกว่าเขานิดนึงอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเจอกันในทั้งบอลอุ่นเครื่องหรือว่าบอล บอลถ้วยนะปีที่แล้วก็โตโยต้าเราก็ชนะไปที่มาแข่งที่บ้านเราโอ้นั้นกดดันมากนะครับเรียกได้ว่าเป็นเกมที่อึดอัดทีเดียวเพราะสไตล์ชัยนาทเนี่ยเป็นบอลที่แบบว่า
ใช่ ดุดัน
ดุดันอ่ะบู๊อ่ะนะ
ใช่บู อ่า
โอ้โหเข้านี่แบบว่าถึงลูกถึงคนแหละเราก็นะกลัวนักเตะเราเจ็บเหมือนกัน นั้นแฟนคลับนี่ก็ต้องทำใจร่มๆหน่อย
ไปดู ทำใจนิดนิดหน่อยใช่
นะว่าเขาเข้าบอลหนักบางทีเราเอาอารมณ์ไปใส่เฮ้ยทำไมมัน
อ่า
เตะแรงงี้วะอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปใส่อารมณ์ร่วมไปด้วยเนี่ยบางทีเดี๋ยวนะเราก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับเพราะสไตล์เขาเป็นแบบนั้นนะครับบอลเขานะครับ
ใช่ ใช่ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงผลงานในบ้านของราชบุรีชนะ1เสมอ2แพ้2อันนี้ในบ้านนะครับได้3 ประตูเสีย5ของชัยนาท
ครับ
นอกบ้านเขายังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยแต่เสมอไปถึง4
นะ นะ คือเขาก็เก็บได้นอกบ้านแต้มนอกบ้านได้เรื่อยๆ
แล้วก็ ใช่
แต่ว่าเราที่แพ้เราที่เราแพ้ในบ้านนี่เราแพ้ทีมใหญ่นะ
ใช่เป็นทีมใหญ่ทั้ง2ทีมเลย
ทีม เทโรกับ
BC เทโรกับเมืองทองยูไนเต็ด
นะแต่ว่าทีมที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกันเนี่ยเราก็ยังไม่แพ้
อ่า เราสามารถใช่เราสามารถเก็บใช้ได้
นะ
ซึ่งชัยนาทผลงานนอกบ้านยิงได้ประตูเดียวซึ่งก็หมายความว่าจะมีนัดหนึ่งที่เขาแพ้บุรีรัมย์1-0แต่ไปเยือนนะครับ
ครับ
แล้วก็เสมอโอสถสภา1-1แสดงว่า3นัดมี3นัดที่เขาเสมอ0-0
อืม
อืมใช่
ประตูนอกบ้านนี่ยิงได้น้อยมาก
ยิงได้น้อยใช่
ผลิตสกอร์ได้น้อยนะ
ซึ่งเกมรับเขาก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับ
ใช่เขาก็เสียประตูน้อยเหมือนกัน
อาจจะ คล้ายๆสไตล์เราก็คือ หลังแข็งแกร่งแต่กองหน้าอาจจะยังจบสกอร์ไม่ได้ เป็นสไตล์คล้ายๆเรา
อืม <laughs> คล้ายๆเราตอนนี้
ใช่คล้ายๆเราซึ่งทีมคล้ายกันมาเจอกัน
นะ นะก็ลุ้นหน่อย
ผมว่าไฟแลบนัดนี้
นะครับ
สั่งเขาก็อาจจะรัดกุมนิดนึงอาจจะอยากได้แต้ม
ครับผม
สำหรับเราก็ผมว่ายังไง
ต้องหวัง3แต้มอยู่แล้วแหละ
ฝังอยู่แล้วในบ้าน
นะ
เป็นในบ้านเจอทีมระดับเดียวกันประมาณนี้ใช่
เอาใจแฟนบอล ครับผมก็คาดว่าจะเป็นเกมที่ดุดันเกมหนึ่งเลยทีเดียวเพราะว่า
ใช่สนุกอีกเกมหนึ่ง
เขาก็สไตล์แบบว่าลูกบู๊อะนะ
ใช่
เราก็สไตล์คลาสสิกนิดนึงนะ
อ่า
ดูว่า จะยังไงผลออกมายังไงแต่ยังไงเราก็ต้อง มาร่วมกันเชียร์แหละนะครับ
ใช่
นัดวันเสาร์นี้นะครับ
ครับ
เจอกับชัยนาท FC เวลาแข่งก็
ครับ
6 โมงเหมือนเดิม
6 โมงเหมือนเดิมนะครับ
นะครับค่าตั๋ว100 บาท
100 บาท
ครับผม
ใช่
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยว
เราพักกันสักครู่ ช่วงหน้า
จะบอกว่า คราวหน้าเราก็จะมาวิเคราะห์เกมแบบนี้อีกนะฟิชโชจะทำนำข้อมูลมาเสนอ
ใช่ ครับ
ช่วงหน้าเราแขกรับเชิญเรามาแล้วนะครับก็บอกไว้เลยว่าเป็นกัปตัน
ใช่ ทีม
คนเก่งของเรานะครับ
ใช่
ประหยัดบุญญานะครับแล้วก็ได้ตัดสิน
จัดบุญญา
SMS ที่ส่งมาแล้ว นะครับ
อ่า
3รายการ นะ3รางวัลก็เป็นเสื้อที่เป็นรูปของประหยัดนี่แหละนะครับเป็นเสื้อยืดนะครับเดี๋ยวจะ
ใช่ ครับ
พบกันช่วงหน้านะครับ
ช่วงหน้านะครับครับ